สวัสดีเจ้าวันนี้คนงามลองทำป๊อบคอรนรถกาแฟอี๋อะพอน้วงม,มันจะดีกินก็้นตั้งเมินลักกับมแตกเ้อถ้ารอมันแตกแล้วเขาก็จะอันนี้บิดฝา ในนี่มีเนยมีมีอันนี้มีน้ำตาลแล้วก็มีไซล้อของอันนี้ฮาเซนนัทถั่วแล้วก็มีรสกาแฟเออบัจรจีรสกาแฟกรีนกาแฟบัดแตกมันจะแตกก็นเนาะ เม็ดข้าวโพดนนี่นะทำไมเนาะในนี้จะมีเนยใส่เนยจืดจะใส่เนยจืดจริงๆเขาใส่ในเนยเนยเค็มก็ได้เขาก็ไม่ต้องใส่เกลือแต่นี่ใส่เนยจืดเกลือเล็กน้อยน้ำตาลแล้วก็ใส่รับของกลิ่นฮาเซนนัทแล้วก็ใส่กลิ่นกาแฟแค่นี้เอง มันจะเป็ดป๊อบคอนให้ไหมอันนี้กลนมาหลายนาทีแล้วนะนี่อ๊แตกแล้วจ้าแตกแล้วแตกแล้วเห็นกอเห็นอันนี้มันแตกกัแตกละแตกละเดี๋ยว ันแตกน้อยกันเนาะเมื่อมันแตกน้อยสัก2-3แกน4-5-6-7-8-9-10แกนเนาะก็จะปิดฝานี่มันแตกมาแล้วนะ จ้าแตกแล้วพอแล้วมันกระเด็นออกไปตั้งนอกละเดี๋ยวกันนะอุอ๊ยอม,มันแตกแล้วปิดฝาแล้วเด้อ tay đang đục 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 ฝ่าปิดมอหน่อยไปเนาะอยากขยายไปเนอะ สงสัยนฝะ่าม้อจนนะนักมันเล็บบนนูนขึ้นนะ Mm -hmm. Simbon, I think no bone. Eh? Simbon, yeah? no, it's not no good. I think use is a uh, best. Uh, big huh? for club cover. No, I don't have daddy. Uh, in behind Papa sit down for you Bien phá mò One, two, three. Du -du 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 -du. <laughs> Mình well, sẽ <laughs>

I'm look in another YouTube na, boom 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 boom. Mm -hmm. But it's me. Why pop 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 pop? No. Maybe more hot. I make hot huh? Dans le rapport du de Bruxelles, les propos du suspect sont plus détaillés. Au commissariat, il explique avoir développé une et pense à un Dominique de Moulin vous avez entendu fini. 呀，set 呀。 เปิ<อ>ออดแล้วหึ่งนึ่งนึ่งนึ่งออ้ป๊อคอร์นรถกาแฟเสร,ร็จแล้วจ้าต,ต้อง ดูกินนาทีมันจะแตกหมดอร่อยดีได้กินกาแฟหน่อยๆไม่เยอะๆอร่อยอร่อย ញ៉ាំមួយអ៊ីនមិនដេះចិត្តដូចមិនញ៉ាំកាត់ម៉ាម៉ាមិនអូតុកហូបទីញ៉ាំធៅនេះអីមិនបแตกទៀតអាចជាប់ដូនអឺមិនបដូនຄວາມហន់អឺតែវាแตกละแตกละแตกละ ีย่ยจุงก็มันแตกหมดนั่นหนูเห็นเขาแหใน YouTube เหมืนอนย่ากัมเดียวนี่แตบบจดใจอ่ะเขาต้องมีการตัดคลิปแน่นอนอันนี้จะมมีการตัดคลิปเลยนะเจ้าอันนี้นะจริงจริงกลนตั้งหลายนาทีแล้วอ่ะรอรอเขาปวดมันแตกเขาหลบแหลก อร่อยหอไมันหอมกาแฟน้อยหนึ่งเดี๋ยวรอบหน้าจะทำจะทำสักช่อนหนึ่งรอบนี้ทำเป็นเกลือประสามสองสองช่อนกว่ามันเยอะไปแตกมดแล้ว จ้าปิดไฟแล้วเรื่องเสร็จละมันบอดแตกละอืมหอมหอมอะไรล่ะ ชมก็ขอบคุณนะเจ้าลองไปทำอพอะนึงปับคอนรสกาแฟเนยเกลือน้ำตาลท่านใส่เนยเค็มเราไม่ต้องใส่เกลือนะเจ้าใส่เนยเค็มน้ำตาลกินกาแฟแต่อันนี้เพิ่มอันนี้ตวัวมันหอมกินทัว่วฮานนัทเซ็ ขอบคุณค่ะ